โยโยโยเที่ยงตรงเจอกันกับคลึงหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport นะครับแล้วก็เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์บิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตี 2ตรงนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับ 6 จะเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธแมนซิตี้ 65 แต้มจากการชนะ 19 เสมอ 8 แพ้ไป 9 นะครับเกมล่าสุดในลีกบุกเสมอเซาท์แฮมป์ตันมา 0-0 นะครับแถมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยไปแพ้คริสตัลพาเลซ 0-1 ในนัดชิงชนะเลิศ FA ครับที่เวมบลีย์อกหักไม่ได้แชมป์อีกนะครับเป๊ปกวาร์ดิโอล่าหมดสิทธิ์ใช้งานโรดี้กับออสการ์บ๊อบครับทีเนี้ยพักมาแค่ 2 วันต้องมาเล่นเกมสำคัญเกมนี้ต่อนะครับอาจจะมีผู้เล่นในการ rotation บ้างนะครับประตูเอเดซอนจะกลับมาเป็นตัวจริงในเกมลีกทีนี้เกมรับพี่เจตมองว่านูเนสอาจจะได้เล่นนะครับแล้วขยับอาคารยีไปเล่นเซนเตอร์แบ็กกับดีอาร์สแล้วก็โยกกวาดิโอนไปเล่นแบ็กซ้ายครับตรงกลางมาด้วยโควาชิตไม่ได้เล่นในเกมกับพาเลสน่าจะได้เล่น ส่วนที่เหลือก็มีแบราโดกับอิลคายกุดูกันเป็นตัวเลือกนะครับแนวรุกก็เดบรอยมามูดเออร์ลิงฮาลันที่เหลือก็ซาวินโยแจ็คกิลิตฟิลโฟเดนพวกนี้ครับเป็นตัวเลือกแล้วก็ดอกูด้วยนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขณะที่บอลมัด 53 แต้ม จากการชนะ 14 เสมอ 11 แพ้ 11 เกมล่าสุดในลีกไปแพ้คาบ้านให้กับแอสตันวิลล่าไป 0-1 นะครับ อันโดนีอิราโอราหมดสิทธิ์ใช้งานแลนคริสตี้ หลุยส์ซานิทาร่า ดังโกออตตาร่า แล้วก็เออร์เนสอูนาวนะครับ ก็ถือว่าตัวหลักๆเจ็บไปพอสมควรครับ คืนวันนี้ประตูเป็นเกป้าครับ เกมรับก็ตัวหลักซาบันยี่ เฮาเซน เคอร์เคส ตรงกลางลุอิสคุกกับไทเลอร์อดัมนะครับแนวรุกก็มาคัสทาเวนเนีย องตวนซาเมนโย แล้วก็เอวานิวสันนะครับฤดูกาลนี้เจอมาแล้ว 2 นัดในลีกนัดแรกบอลหมัดเปิดบ้านชนะ 2-1 แต่ว่าซิตี้ไปเอาคืนใน FA ครับบุกชนะบอลหมัด 2-1 คืนนะครับ ก่อนเกมเขามองซิตี้เป็นต่อ ซิตี้เนี่ยพอไปพลาดในฟุตบอลถ้วยนะครับ ก็ต้องกลับมามุ่งมั่นในการจบ 5 อันดับแรกไปแชมเปี้ยนลีกนะครับ แล้วก็โดนทั้งเชลซีแล้วก็วิลล่าแซงไปแล้วด้วยครับ ดังนั้นเกมนี้ต้องพยายามชนะแม้ว่าจะพักมาแค่ 2 วัน ส่วนบอลหมัดเนี่ยลุ้นเต็มที่ไปถึงอันดับ 8 นะครับ ลุ้นเต็มที่ไปถึงอันดับ 8 ดังนั้นเนี่ยตรงนี้จุดนี้ก็น่าสนใจแม่แต่ดูแล้วซิตี้นัดนี้ต้องมาแล้วนะครับพี่เจตมองว่าการที่บอลหมัดไม่มีสนิทรากับ ดังโกออตตาร่าที่เล่นได้ดีก็อาจจะมีผลเหมือนกันนะครับ เกมแบบนี้แม้ว่าจะพักน้อยกว่าแต่เป็นเกมบังคับชนะของแมนซิตี้ครับไม่อย่างนั้นนี่อาจจะหลุดพื้นที่แชมเปี้ยนลีกนะครับน่าวัดใจแมนซิตี้จะคืนฟอร์มครับด้วยการเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตู ให้เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย